Creative Pebble ลำโพงที่ถูกยกเป็นอันดับหนึ่งของลำโพงคอมพิวเตอร์ที่ราคาไม่สูงแต่คุณภาพดี เป็นลำโพง สองจุดศูนย์ ดีไซน์ทรงกลม ดูเรียบหรูเหมาะกับทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือที่ทำงาน สะดวกสบายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ปรับระดับเสียงได้ทันทีด้วยปุ่มควบคุมด้านหน้าลำโพง มาพร้อมมุมเอียง สี่สิบห้า องศาเพื่อการกระจายเสียงที่ดีขึ้น กำลังขับ สี่จุดสี่ วัตต์ ทำให้ได้เสียงที่สมดุล มีมิติและคมชัด การเชื่อมต่อแบบ สามจุดห้า และใช้พลังงานผ่านสาย ยู เอส บี เพียงเส้นเดียว ทำให้เชื่อมต่อง่ายไม่ยุ่งยาก ไม่มีพื้นที่บนโต๊ะ ไม่ใช่ปัญหา คุณสามารถเอาไปวางข้างจอคอมพิวเตอร์คุณได้ ง่ายๆ ไม่เปลืองพื้นที่ ต่อไปเราไปลองลำโพงกัน ทั้งหมดนี้ซื้อได้ที่ GGP by GadgetPlay.